ครับ สวัสดีครับ มาดูน้ำท่า คลอง คลองยังยังยังมีน้ำอยู่หลายอยู่ครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับบ้าน ระหว่างบ้านกระเพรากับบ้านนานนะครับ ครับ มาดู คืออันนี้เป็นคลองมาจากไหน คลองมาจากบ้านทางบ้าน บ้านปราสาทบ้านเมืองที ไม่ใช่จุดที่ บ้านปราสาทบ้านดอนเท่าอยู่ข้างหลังนะครับ อ่ามันมีคลองซอยแยกมาจากตรงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้น้ำก็ยังมี เหลืออยู่หลังจากน้ำท่วมเดือนกันยา สิงหากันยาตุลาแถวเนี้ย รอบหนึ่งรอบสองที่น้ำยังเขายังกักไว้ตอนนี้ช่วง วันที่สิบสามเมษายนน้ำยังมีใช้อยู่เขามีระบบ กักน้ำอยู่ เมื่อกี้ผมไปไปท้ายๆกลับไปทาง ทางสามันก็แห้งลงนิดนึง แต่โดยส่วนใหญ่ มีน้ำอยู่ อยู่กักก็กักไว้หลาย เพราะนั้นก็เป็นที่ ใช่ของชาวบ้านนะครับ อันนี้เขาก็มีเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดนะครับ มีชาวบ้านมาหา หาปลาฝั่งนู้นนะครับ แต่ฝั่งนู้นเขา ตรงนั้นบ้านกะเพรานะครับ บ้านกะเพรา วันนี้ก็มีงานอยู่ ที่บ้านดอนนาดดอนนาดนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านดอนเท้า บ้านปราสาท ประมาณนี้บ้านเขาน้อยไปหน่อยอันนี้มาดูข้าวนา อันนี้ยาเขียวฝนตกเมื่อวานครับ เมื่อวานที่สองเมษายนหกห้า เขาก็ไถส่วนใหญ่ไถได้กันหมดแล้วครับ ก็จะไถแปรอันนี้อันนี้ยังไม่ไถเลย เขียวๆนี่ครับส่วนใหญ่นู่นมองนะเขาไถกันหมดแล้ว ไถที่นาอันนี้น้ำ ก็ชุ่มฉ่ำเมื่อวานฝนตกมา หลายระลอกนะครับที่นี่หน่อยโทษ ครับ มารีวิวพี่ข้อมูลพี่น้องให้บ้านเองรู้นะครับ หน้าบ้านกะเพรา เชื่อมต่อบ้านดอนนาดนะครับ สวัสดีครับ